ตู้ AJ นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นตู้ไม้นะครับ ก็มีแบบนี้นะครับ ก็ไฟไม่เข้านะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะ เดี๋ยวนี้นะครับ ไฟไม่เข้านะครับ ก็อาจจะเป็นที่สวิตช์ หรือมันอาจจะเป็นที่ ภาคจ่ายไฟก็ไม่ทราบได้นะพูดถึง แต่สวิตช์อยู่นี่ เป็นไปได้ด้วย ด้านหลังก็มี ชุดวงจรอีกนะครับ ก็เป็น ก็เหมือนกับตู้ Active ทั่วไปนั่นแหละก็จะมีภาคขยายอยู่ด้านหลัง ด้านหน้านี่ก็จะเป็น พวกนี้ แต่ว่าในกรณีที่เปิดแล้วมัน ไม่ติดเนี่ยก็อาจจะเป็นที่สวิตช์ได้ด้วย ก็อาจจะต้องแกะดูนะ แกะดูสวิตช์เนี่ย นะครับ แต่วัดโอห์ม เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวมาลองวัดโอห์มที่ปลั๊กไฟนะครับ ค่าความต้านทานที่ปลั๊กไฟ เดี๋ยวก็บอกว่าปลั๊กไฟขาดไม่ขาดยังไงอะไรเงี้ยนะ ผมตั้งมิเตอร์คูณ สิบ เค นะครับ ก็ลองวัดดูหน่อยนะครับเพื่อนๆ เห็นอยู่นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ต้องแกะดูสวิตช์นะครับ นะครับ ปิดสวิตช์แล้ววัดไม่เห็นนะครับ เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์แล้ววัดตรงปลั๊กนี่เห็นแน่ นะครับ ก็แสดงว่าในส่วนนี้สวิตช์ดีอยู่ นะครับ ก็คงจะต้องแกะด้านหลังมาดูเลยนั้นเพื่อนนะ แบบนี้นะครับ นี่คือด้านหลังนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นรุ่นนี้นะครับ เอส พี หนึ่งหนึ่งสอง ยู นี่นะครับนะ เดี๋ยวเราแกะตัวนี้ออกมาดูกันนะครับ นะครับ เปิดตัวนี้ออกมานะครับ เพื่อนๆก็เห็นแบบนี้ เห็นในส่วนของหม้อแปลงจ่ายไฟเขาเป็นแบบ สวิทชิ่ง power supply นะครับ นั่นก็หมายความว่าตอนที่วัดตรงปลั๊กไฟแล้วเปิดสวิตช์นะก็คือค่าความต้านทานที่เกิดขึ้นในวงจรนะครับ ก็เลยมีค่าความต้านทานที่สูงหน่อยนะครับเพื่อนๆครับ ทีนี้นะครับก็คงจะต้องเสียบปลั๊กแล้วลองไฟนะครับ ตรง power supply เนี่ยนะครับนะ ว่ามีไฟไหมนะครับ ก็จะบอกอยู่นะครับว่า บวกลบนั้น สิบห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ชุดนี้ น่าจะเป็นชุดไปเลี้ยงภาคขยายนะ ตัวนี้คือภาคจ่ายไฟนะครับหม้อแปลงนะครับ ตัวนี้ไม่เป็นภาคขยาย ตัวนี้น่าจะเป็นส่วนของ preamp นะครับ จะเอาสายมิเตอร์มาจิ้มลงแถวนี้มันจะเป็นไปได้ไหมอย่างไรนะครับ เดี๋ยวลองดูหน่อยนะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ อ่าเสียบปลั๊กแล้ว มาดูหน่อยนะครับ ตัวไหนละกาวตัวไหนละไฟ ว่ามันจะจิ้มลงไปได้หรือไม่จิ้มลงไม่ได้นะครับแบบนี้ ก็เนื่องจากว่ามันมีสายแบบนี้นะ เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนเดี๋ยวเอา ถอดออกก่อนนะครับ มันใช่ไหมล่ะเนี่ยนะ น่าจะใช่อยู่นะ ดูหน่อยนะครับภาคจ่ายไฟทำงานได้หรือไม่อย่างไรนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ ปลั๊กแล้วนะครับ โอ้ไม่ถนัดเลยเว้ย มันไม่สามารถที่จะถนัดได้เลยนะเพื่อนไอ้มือเดียวนี่เนาะไม่ได้เนาะพูดถึง ได้ไหมจะเป็นไปได้ไหมนะครับวัดไฟ โอ้ยมีไฟเฉยเลยนะครับมิเตอร์ขึ้นอยู่ ก็แสดงว่าในส่วนนี้ภาคจ่ายไฟจ่ายแล้วนะครับ ภาคจ่ายไฟจ่ายแล้วนะครับเพื่อนๆในส่วนนี้ ลบสิบห้ากาวบวก สิบห้าเนี้ยลองดูนะครับตัวนี้น่าจะจิ้มได้อยู่นะครับ ลองบวกสิบห้านะครับ นะครับนะจิ้มก่อน มือหนึ่งนี่มันต้องจับประคองโทรศัพท์ โอ้ยได้แล้วนั่นน่ะ นะครับ ภาคจ่ายไฟทำงานแล้วนะครับ ผมกะว่าจะไม่เปิดฝาด้านหน้าก็คงจะต้องเปิดออกมาดูนะครับ เพราะว่าวงจรมันอยู่อีกแผ่นหนึ่งอยู่ด้านหน้านู่นนะครับ ตัวนี้ในส่วนนี้ทำงานได้แล้วนะครับภาคจ่ายไฟทำงานได้ ว่ากันไปนะครับตรงนี้นะ สิบห้าโวลต์มีแล้วตัวนี้ก็ภาคจ่ายไฟออกแล้วแสดงว่าในส่วนนี้ก็คงจะไม่เป็นอะไร แต่ก็ ถ้าเกิดว่าซ่อมเสร็จก็คงจะต้องมาดูเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้มีหลุดมีหลวมหรือไม่อย่างไรด้วยนะครับ ก็คงจะต้องเอาตัวนี้ปิดเข้ามานี่ก่อนแล้วไปแกะดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งครับ ปิดไปอย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วไปดูด้านหน้านะครับ เป็นอย่างนั้นนะ
สู้ๆนะครับช่างวิทย์สู้ๆนะ
ฮะ
สู้ๆนะครับ
ครับครับสู้ครับสู้
สู้นะ
ครับ แล้วก็กะว่าจะไม่แกะออกมานะครับเพื่อนๆทีนี้ก็คงจะต้องได้แกะแน่ๆแล้วครับ รู้จักแกะไหม
หมู่ก็แบกครับ
หมูโอ้
เป็นหมู่กัน
สู้นะครับเพื่อนๆสู้ๆครับ สู้นะครับ เราต้องสู้ครับ ไหลซาลาเจไหมเลยสู้ๆยกโปนี่โอเคนะครับนะ สู้ๆครับ หมุนน็อตออกนะครับสู้นะครับเพื่อนๆ เอ้ยว่า อุ้ยใส่กระจอง มันก็สิได้บอกให้กันสู้อีหลีเลี้ยวดึงมากก็บ่ได้ทั้งหลังก็หมุนเข้าก็สายก็ยังมาบ่สุดอยู่พี่น้องเอ้ย มันก็สู้ๆต้นแล้วจังซี่ มันมาบ่ได้ สู้ๆนะครับ เฮ้ย มาบ่ได้เด้นี่ เอามันก็พอที่จะวัดไฟได้ เออ อย่างนี้หน่อย สู้ๆ <laughs> ว่ากันไปมิเตอร์อยู่ไหนล่ะ ช่วงเวลานี้นะครับ ก็น่าจะเกิดปัญหาจากในส่วนของเครื่องเล่นแฟลชไดรฟ์นั่นนะครับเพื่อนๆ แต่ไฟก็มาเลี้ยงแล้วนะพูดถึงนะครับ แต่เขาไม่เล่นนะครับ ผมจะวัดไฟให้ดู ตั้งมิเตอร์ที่สิบโวลต์นะครับ ไฟนี่จับกาวไปเส้นหนึ่งนี่วางไว้ตรงนั้น แล้วทีนี้ก็มาดูนี่จิ้มเข้าไป มันดังแล้วนะเครื่องนี่จอดจอดแจดแจดนะเห็นไหมมีไฟนั่นนะ นะครับ อ่าหลุดแล้วกาว นะครับ เครื่องเล่น MP3 ไม่เล่นนะเพื่อนนะ เสียบแล้วไม่เล่นนะ เนี่ยเครื่องขยายดังนะภาคขยายดังนะ นะครับ แต่ว่าในส่วนของเจ้าตัวแฟลชไดรฟ์ไม่เล่น เพื่อนๆก็อาจจะต้องซ่อมในเครื่องเล่นแฟลชไดรฟ์เนี่ย หรือเพื่อนๆจะซ่อมในลักษณะของการเปลี่ยนเครื่องเล่น MP3 แฟลชไดรฟ์นี่ก็แล้วแต่จะเป็นไป แต่ตัวนี้เสียอยู่นะครับ เอ่อฉะนั้นแล้วเนี่ย <laughs> คงจะต้องแกะออกมาดูก่อนนะครับ ว่าตัวไหนเสียนะ หรือว่ามันจะต้องเอาเครื่องเล่นแฟลชไดรฟ์มาใส่ใหม่นะ นี่นะ เสร็จแล้วนะครับ ตู้นี้นะครับ ตู้ เอ เจ นะครับ ตู้ไม้นั่นเนี่ย เปิดเครื่องนะครับ โอ้ยมีหอดสร้างวิทย์โลโล จะมีไฟตอนบอร์ดนี้ทำงานนะครับ ถ้าบอร์ดนี้ไม่ทำงานก็จะไม่มีไฟเลย ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้แล้ว ต้องจากไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ แจ๋วแล้วแจ๋วแล้ว